พี่น้องแฟนเพจสกลนครไปไหนดีมื้อนี้อยากซักส่วนแฟนเพจแฟนคลับเพจสกลนครไปไหนดีมื้อนี้พาออกมาทางอำเภอหนองหานทางอุดรธานีเขตรอยติดต่อกับทางอำเภอสว่างแดนดินของสกลนครเฮาเมืองอุดรธานีมีแฟนเพจแฟนคลับแนะนำมาบอกว่ามีวัดวัดหนึ่งว่าซั่นเป็นวัดที่สวยงามเป็นศิลปะแบบล้านนาวัดนี้อยู่ห่างจากอำเภอหนองหานของอุดรธานีอยู่ประมาณ3กิโลแต่อาจจะมีหลายๆคนอาจยังบ่รู้ว่าวัดนี้ตั้งอยู่ไสกันแอดมาแล้วมีความตะลึงว่ามีวัดจังซี่อยู่แถวนี้น่าอัศจรรย์ใจคักแอดมารีวิวให้แด่ว่าซั่นว่าแฟนเพจแฟนคลับของเพจสกลนครไปไหนดีก็มีอยู่ทั่วไปว่าจะเป็นจังหวัดข้างเคียงหรือว่าสกลนครเฮาสถานที่แนะนำนี่ก็คือวัดป่าบ้านเซียงงามอำเภอหนองหานของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองเป็นวัดที่สวยสดงดงามศิลปะจากทางล้านนาที่มีความสวยสดงดงามนี่เกิดจากแรงศรัทธาของพระและกะชาวบ้านเอ็ดเข้าไปก็เจอแฟนคลับแฟนเพจพอดีอยู่บ้านเชียงงามบรรยากาศภายในวัดร่มรื่นมีความสวยงามเงียบสงบมีท้าวเวสสุวรรณภูมิเจดีย์พญานาคทั้ง3ตนสีเขียวมีสีทองสีดำแล้วก็มีพญาครุฑศรีสินคราตั้งเด่นเป็นสง่าแอดการันตีได้ว่าวัดนี้สวยงามสายมูบ่ควรพลาดที่จะมาเช็คอินหรือว่ามาหาถ่ายรูปมากราบมาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตวัดแห่งนี้วัดป่าเชียงงามคะแนนเต็ม10แอดให้10คะแนนเต็มเลยแฟนคลับแฟนเพจผู้ใดอยากมาพิมพ์หน้า Google ว่าวัดป่าเชียงงามสิเจอก็สิเจอเส้นทางนำ Google Map มาเลยแอดการันตีบอกได้คำเดียวว่าวัดนี้แอดมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจและก็มักคักบรรยากาศที่ดีแปลกหูแปลกตาหาเบิ่งศิลปะล้านช้างแบบนี้หาในยากแถวบ้านเฮาแนะนำการันตีวัดนี้สวยเด่นเป็นสง่าดีขนาดเลยนี่ก็คือวัดป่าเชียงงามอำเภอหนองหานของจังหวัดอุดรธานีนั่นเองแอดก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิมีวัดที่สวยงามหรือว่าเด่นหาเบิ่งยากแบบนี้ได้ในแถวนี้แถวบ้านเฮาเพราะว่าศิลปะแถวสกลนครเฮาหรือว่าเขตบ้านเฮาส่วนมากก็สิเป็นศิลปะทางขอมหรือว่าวัดแบบทรงไทยซะมากกว่าศิลปะเรียบง่ายแบบล้านช้างสิหาเบิ่งยากศิลปะล้านช้างส่วนมากก็สิมีทางสปป.ลาวแดทางเชียงขวาภาคเหนือของประเทศไทยหรือว่าสิไปทางพม่าไทยใหญ่ไปทางพุ่นผู้ใดอยากไปอยากมาตามแอดมาเลยเด้อแอดการันตีว่าวัดนี้งดงามกะบ่แพ้หม่องใดแน่นอนบ่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือบ่ต้องไปถึงไกลถึงล้านช้างหรือว่าทางพม่าเชียงของของเรามาเบิ่งได้เด้อมาแวะมากราบเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมาชมความงามมาถ่ายรูปมากับคนรักหรือว่ามากับครอบครัวก็ได้คือกันเด้อแอดการันตีว่าวัดนี้งามคักแอดลองขอพรไปเบิ่ง3ข้ออาจารย์ว่าขอให้มีความรักที่ดีครอบครัวที่ดีขอให้มีความสุขการเงินการงานทองต่างๆบ่ขาดมือแอดขอไปแล้วผู้ใดอยากขอแบบแอดจังซี่ก็ตามแอดมาเลยเด้อวัดนี้บ่ไกลบ่ไกลอยู่อำเภอหนองหานของอุดรธานีใกล้ๆเมืองสกลนครเฮานี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับแฟนเพจสกลนครไปไหนดีอยากตามแอดมาวัดใกล้เคียงหรือว่า มาทำธุระหรือว่ามาทางนี้ก็ลองแวะมาเบิ่งได้เด้อ แอดบอกได้คำเดียวว่าวัดนี้งามคักงามอีหลีอีหลอ จะมีศาลาอีกศาลาหนึ่ง จะมีชั้นสองก็จะมีคือกัน สามารถขอพรไปกราบอยู่เทิงชั้นสองก็ได้คือกัน ชั้นสองก็งามบ่แพ้ชั้นหนึ่ง แอดรู้สึกประทับใจคักได้มาวัดนี้ มีความประทับใจ วัดนี้ร่มรื่นร่มเย็นดีคัก ผู้ใดอยากไปอยากมาตามแอดมาเลยเด้อ แอดบอกได้คำเดียวว่าวัดนี้งามคักงามแน่ การันตีความงามซั้นเด้